สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวรถพ่วงรถบรรทุกครับ คลิปนี้เดี๋ยวพามาใส่ทรายอยู่ทางอำเภอราษีไศลครับ ฮอดแล้วครับท่าทราย ทางซ้ายมือ โอ้ รถคันนี้คืองามเนาะ อีซู 360 ครับ สียังแจ่ม กล้องก็สั้นๆ <coughs> ฮอดท่าทรายแล้วครับ ขึ้นตาชั่งครับ ชั่งรถเบาก่อน รถคือบ่หลายแท้มื้อนี้ เช้านี้คือหลายแท้ 7 ตัน 21 ตัน 170 สากดกิ่งแล้วไป หม่องใส่ทรายอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ รถแมคโครอยู่นี่มีแต่โกเบครับ SK 200 รถพ่วงอยู่นี่มีแต่คันงามๆครับ รถพ่วงรถเทรลเลอร์ <coughs> โอ้ ท่าทราย ทรายกำลังปั่นขึ้นมาครับ โอ้ มันโยกแฮง คันใดน้อ มาตักให้น้อ เออ ทรายกำลังปั่นมาครับ ทรายแม่น้ำมูลครับ ทางจังหวัดศรีสะเกษ เดี๋ยวรอจักหน่อยครับ ฮู้ว่าคันใดจะมาตักให้ มาแล้ว มาแล้ว โกเบ เอสโค โอ เอสโค SK 200 ใส่ทรายแล้วครับ ตักเร็วอยู่ครับ ตักเร็วกว่ารถตักบางหม่องซ้ำ <laughs> เคยลงไปคลิปหนึ่งรถตักคันนั้นช้าๆ แมคโครเร็วกว่าเด้นี่ โอ้ย ย้อนแสงเว้ย คันผู้สาวไวๆ อยู่ข้างล่าง ไปใส่ทรายอยู่ราษีไศลครับ ไปลงไอ้อุทุมพรครับ ศรีสะเกษ เอาไปก่อนครับ ใกล้สิเต็มแล้วล่ะคือ ไปก่อน เต็มบ่ลูกพี่ อย่าเกินเด้อ เบิ่งว่าเขาเจ้าสิตักพอดีบ่ เดี๋ยวไปชั่งหนักเบิ่ง ไป ส่งสัญญาณติดแล้ว แดดแจ่มดีขนาดเลย เอา เดี๋ยวไปเบิ่งขึ้นตาชั่งครับ เดี๋ยวขึ้นตาชั่งแล้วครับ มาเบิ่งกันว่าสิได้ไปเอาออกไปเอาเพิ่มอยู่บ่ ตัวแม่มันได้ 23,800 บ่เกินครับแม่มันต้องบ่เกิน25ตันครับ 50 400โอ้พอดีครับเนาะ ได้ล่ะ 50 430พอดีครับ บ่เกิน เดี๋ยวรอเสียงกิ่งผู้สาวก่อน มาทานขนาดแมคโครตักใส่ แม่มันใส่บ่เกิน25ตันครับ10ล้อ ลูก3เท่า12ล้อ ลูกนี่บ่ให้เกิน28ตันครับแต่ว่าน้ำหนักรวมห้ามเกิน50ตัน500ครับ ถ้าเกินโดนครับถ้าเขา มีตาสั่งร้อยก็เรียบร้อย กดกิ่งแล้วบ่ให้ลืม โอ้ย เอาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปเส้นบินแล้วครับ เส้นบินแล้วก็เอาทรายไปเทครับ ลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ เอาทรายไปเทนะครับ